บทที่ 6899 เมื่อเห็นว่าเย่เฉินพูดอย่างเป็นธรรมชาติและมั่นใจ มิตซุยโยชิทากะจึงตระหนักได้ว่าเย่เฉินอาจไม่ต้องการหาเงินผ่านคอนเสิร์ตของตะวันนาที่จีนจริงๆ ดังนั้นเขาจึงพูดกับเย่เฉิน เนื่องจากคุณเย่มีวิธีที่จะควบคุมการขึ้นราคาได้ ฉันจึงไม่คัดค้าน หลังจากพูดอย่างนั้นเขารู้สึกว่าในเมื่อเขาต้องการขายความโปรดปรานให้เย่เฉิน เขาก็อาจจะทำมันในขั้นตอนเดียวได้เช่นกันเขาจึงพูดว่านายเย่บอกว่าจะมีคอนเสิร์ต 8 ครั้งงั้นเราจะเพิ่มคอนเสิร์ตอีก 2 รายการ คอนเสิร์ตทั้ง 10 รอบการเลือกเมืองและการเลือกสถานที่สำหรับคอนเสิร์ตทั้ง 10 รอบนี้เป็นไปตามการตัดสินใจของนายเย่ ส่วนค่าตอบแทนการแสดงของตะวันนาและทีมงานนั้นจำเป็นต้องมีแม้จะสูงไปนิดแต่เนื่องจากเราร่วมมือกับคุณเย่จึงมีค่าใช้จ่ายเพียง 50% เท่านั้น เย่เฉินโบกมือ ปกติ 70% ไม่ใช่เหรอเอาตามนั้นถ้าผมยังมีกำไรอยู่บ้างผมจะบริจาคกำไรทั้งหมดและไม่เก็บอะไรไว้เพื่อตัวเองเลย มิตซุยโยชิทากะมีสีหน้าตกใจและเขารู้สึกในใจว่าเย่เฉินยังเหมือนเดิม ในขณะที่เขาสับสนมากขึ้น ไม่ใช่ว่าเย่เฉินจงใจพยายามทำเงินเหรอ ตะวันนามีคอนเสิร์ตตั้ง10 รอบเพียงแค่ค่าตั๋วเข้าชมด้วยการกระทำเล็กๆน้อยๆเพียงไม่กี่ครั้งเขาก็สามารถสร้างรายได้หลายร้อยล้านดอลลาร์แล้ว และยังสามารถซื้อเครื่องบินเจ็ตธุรกิจกัลฟ์สตรีม G700 ที่หรูหราที่สุดได้ 7 หรือ 8 ลำ แต่ทว่าไม่เพียงแต่เขาไม่ทำเงินเท่านั้น เขายังบริจาคผลกำไรทั้งหมดอีกด้วย จากการแสดงทั้งหมดเขาทำได้ยังไงมันไม่ไร้ประโยชน์เลยเหรอ มิตซุยโยชิทากะจะรู้ได้อย่างไรว่าด้วยคุณค่าของเย่เฉิน เงินเพียงเล็กน้อยนี้ก็ไม่มีค่าอะไรเลย ยิ่งไปกว่านั้นเขาเกลียดการทำเงินเบื้องหลังมาโดยตลอด ครั้งนี้เขาไม่เพียงแต่ต้องการสร้างประโยชน์ให้กับแฟนคลับในประเทศและปล่อยให้ผลกระทบทางเศรษฐกิจของตะวันนาส่งผลต่อ GDP ของจีนแต่ที่สำคัญกว่านั้นเขาต้องการเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับตลาดการแสดงในประเทศ ใครๆก็ตะโกนให้หยุดการเทรดแต่กลับทำเป็นธุรกิจและสุดใจดำยิ่งกว่าซะอีก เมื่อคอนเสิร์ตของตะวันนาสามารถกำจัดการเทรดได้อย่างสมบูรณ์ หากยังมีการดำเนินการแบบเบื้องหลัง เหมือนการเทรดอยู่การแสดงใดๆในอนาคตจะเห็นได้ชัดว่ามีการหลอกลวง ในเวลานี้เย่เฉินเห็นว่ามีการเจรจาเงื่อนไขหลักแล้ว และไม่ต้องการสื่อสารกับคนไม่กี่คนต่อไป เขาจึงเปิดปากและพูดกับมิตซุยโยชิทากะ คุณมิตซุยภรรยาของผมยังรออยู่ ทางนี้ผมจะปล่อยให้คุณจัดการหวังว่าพวกคุณแต่ละคนจะจำสิ่งที่ผมเพิ่งพูดไปได้และอย่าทำผิด หลังจากนั้นเขาไม่สนใจตะวันนาและมิตซุยโยชิทากะแต่พูดกับเฟยเค้กซินว่า คุณเฟย เราเข้าไปกันเถอะ โอเคค่ะ เฟยเค้กซินพยักหน้าอย่างหนักทำท่าทางแสดงความเคารพและพูดว่า คุณเย่ได้โปรดเชิญคุณก่อน เย่เฉินไม่สุภาพกับเธอและเดินกลับไปที่งานปาร์ตี้ เฟยเค้กซินมีเพียงเย่เฉินในสายตาของเธอ ดังนั้นเธอจึงเดินตามเย่เฉินทีละก้าวไป โดยไม่ได้ทักทายคนอื่นๆเมื่อเธอจากไป เมื่อเห็นว่าเย่เฉินจากไปจู่ๆมิตซุยโยชิทากะก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกด้วยเหตุผลบางอย่าง เขารู้สึกสับสนเล็กน้อยเขาเกิดมาบนโลกนี้หลายปีแล้วและเขาได้รับการฝึกฝนชั้นยอดหลายปีจากตระกูลชั้นนำอย่างตระกูลมิตซุย แต่เขานึกไม่ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าเขา เมื่อเผชิญหน้ากับชายหนุ่มชาวจีน เขาก็รู้สึกถึงการกดขี่อย่างรุนแรง จนกระทั่งเย่เฉินหันหลังกลับและปล่อยให้วิญญาณของเขาได้ผ่อนคลายลง เช่นเดียวกับเขาตะวันนาก็รู้สึกถึงการกดขี่อย่างรุนแรงเมื่ออยู่ต่อหน้าเย่เฉิน ตอนนี้เมื่อเย่เฉินจากไปแล้วในที่สุดเธอก็มีโอกาสรู้สึกถึงความสุขไปตลอดชีวิต จากนั้นเธอก็อดไม่ได้ที่จะร้องไห้เสียงดัง ท้ายที่สุดแล้วเธอเป็นผู้หญิงที่น่าภาคภูมิใจและมีชื่อเสียงไปทั่วโลก เธอไม่เคยเจอกับเรื่องที่น่ากลัวเช่นนี้มาก่อน และเธอก็ไม่เคยใกล้จะตายขนาดนี้มาก่อน เธอก็ต้องการการปลดปล่อยอารมณ์ด้วย เทรเวอร์ที่อยู่เคียงข้างไม่สนใจความขัดแย้งระหว่างทั้งสองอีกต่อไป เขาเอื้อมมือไปโอบตะวันนาและปลอบโยนเบาๆ ไม่เป็นไรที่รักทุกอย่างจบลงแล้วเราควรจะขอบคุณที่เรายังมีชีวิตอยู่นี่ก็คุ้มค่าแล้ว ตะวันนาก็เข้าใจความจริงข้อนี้เช่นกัน หลังจากรอดพ้นจากภัยพิบัติผู้คนจะรู้สึกราวกับว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการมีชีวิตอยู่คือผลลัพธ์ที่ดีที่สุด แต่น้ำตาไม่สามารถควบคุมได้ง่ายนัก เธอจึงนอนในอ้อมแขนของเทรเวอร์และร้องไห้ออกมา มิตซุยซินเมอิมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับตะวันนาอยู่บ้าง เธอจึงก้าวออกมาปลอบใจว่า ตะวันนาสิ่งที่ควรทำตอนนี้คือทำใจให้สงบ และสงบสติอารมณ์และเตรียมพร้อมสำหรับการแสดงครั้งต่อไป ความผันผวนทางอารมณ์ที่มากเกินไปจะส่งผลเสียต่อการแสดงของเธออย่างแน่นอน เธอจะต้องแสร้งทำเป็นว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น อย่าให้ใครเห็นเบาะแสใดๆบนเวทีจะดีกว่า มิตซุยซินเมอิไม่ได้ปลอบเธอเหมือนเทรเวอร์ แต่ชี้ให้เห็นแก่นแท้และปล่อยให้เธอเผชิญหน้าโดยตรง และตะวันนาก็ตระหนักได้ทันทีและเข้าใจว่าหากร้องไห้ต่อไปในอารมณ์ที่ไม่มั่นคง มันจะส่งผลอย่างมากต่อเสียงของเธออย่างแน่นอน และถึงกับใช้พลังงานทางกายภาพไปมาก ในกรณีนี้ผลกระทบของการแสดงในคืนนี้จะลดลงอย่างมาก เธอจึงยื่นมือเช็ดน้ำตาทันทีและหายใจเข้าลึกๆหลายครั้งเพื่อบังคับตัวเองให้สงบสติอารมณ์ และเธอเตือนตัวเองในใจว่าเธอจะต้องแสดงผลงานที่สมบูรณ์แบบให้กับแฟนๆในคืนนี้และเธอก็ไม่สามารถทำให้แฟนๆผิดหวังได้ ไม่ต้องพูดถึงผู้ชายที่ชื่อเย่เลย บทที่ 6890 เมื่อเห็นอารมณ์ของตะวันนามิตซุยโยชิทากะก็พูดกับทุกคนว่าคุณสวีทข้างนอกหนาวมาก ทำไมเราไม่กลับไปงานปาร์ตี้ฉันจะให้คนของฉันพาฆาตกรเหล่านี้ไปโรงพยาบาลภายในของตระกูลมิตซุยของเราและปักหลักชั่วคราว เราทุกคนจะแกล้งทำเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายนี้ไม่เคยเกิดขึ้น ไม่ทราบว่าคุณสวีทและคุณเคนเนดีมีคำถามอะไรไหม ตะวันนาพูดโดยไม่รู้ตัวทันที ฉันไม่ขัดข้องทุกอย่างจะเป็นไปตามข้อตกลงของคุณเย่ ในเวลานี้ตะวันนาเชื่อใจเย่เฉิน และบาดแผลที่คอของเธอยังคงเจ็บปวดสาหัส แต่เธอก็มีความสุขมากในใจของเธอถ้าไม่ใช่เพราะเย่เฉินเธออาจจะตายอย่างอธิบายไม่ได้ในตอนนี้ ดังนั้นเธอจึงไม่มีความคิดที่ไม่เชื่อฟังต่อเย่เฉินอีกต่อไป เมื่อนึกถึงว่าเธอไม่เคยเคารพเย่เฉินมากพอมาก่อนเธอก็รู้สึกละอายใจมากยิ่งขึ้น มิตซุยชินเมอิอยากรู้เกี่ยวกับเย่เฉินมากเธอไม่เข้าใจว่าทำไมเย่เฉินถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ เมื่อเผชิญหน้ากับนักฆ่าที่เตรียมพร้อมมามากมาย เขาไม่เพียงแต่สามารถปราบพวกมันได้เท่านั้น แต่ยังรักษาชีวิตตะวันนาและเทรเวอร์ให้ปลอดภัยอีกด้วย และเธอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเฟยเค้กซินจึงปฏิบัติต่อเขาด้วยความเคารพเสมอมา ชายคนนี้เต็มไปด้วยความลึกลับและสัมผัสได้ถึงภูเขาน้ำแข็ง ซึ่งทำให้ผู้คนอยากสำรวจสิ่งนี้ว่าภูเขาน้ำแข็งที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำมีขนาดใหญ่แค่ไหน ในเวลานี้เย่เฉินและเฟยเค้กซินกลับมาในงานด้วยกัน เมื่อเซียวซูหลันเห็นคนทั้งสองกลับมา เธอก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและถามเย่เฉินด้วยความเป็นกังวล สามีคุณบอกอะไรคุณมิตซุย เย่เฉินยิ้มอย่างสบายๆและพูดว่า แค่บอกเขาว่าฮวงจุ้ยของโดมนี้ไม่ค่อยดีนัก และจำเป็นต้องแก้ไขสักหน่อยก่อนที่มันจะเป็นไปอย่างราบรื่น เซียวซูหลันถามอย่างสงสัย แล้วเขาจะเชื่อสิ่งที่คุณพูดหรือเปล่า แน่นอนเขาเชื่ออย่างนั้น เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ผมยังช่วยเขาแก้ไขมันฟรีๆ และเขาก็รู้สึกขอบคุณมาก เซียวซูหลันรู้สึกโล่งใจแต่ในขณะเดียวกันก็มีความกังวลใหม่ๆเข้ามาในใจของเธอ สามีสิ่งที่คุณพูดเกี่ยวกับคอนเสิร์ตคืนนี้ยังสามารถเริ่มตามกำหนดได้ไหม ฉันคิดว่า CIA เหล่านั้นดูเหมือนจะยากมากไม่ให้รู้ว่าเขาจะให้ตะวันนากลับมาได้ไหม เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม คุณไม่ต้องห่วงนะสามีคนนี้ช่วยคุณมิตซุยแก้ฮวงจุ้ยแล้วและเจ้าหน้าที่ CIA ก็ส่งตะวันนากลับมา โดยบอกว่าเพื่อไม่ให้กระทบต่อการแสดงของเธอ ทางสหรัฐอเมริกาจึงยกเลิกการสอบสวนเธอชั่วคราว จริงเหรอ เซียวซูหลันตกตะลึงและพูดว่า เห็นว่าคนพวกนั้นน่ากลัวแค่ไหน ฉันคิดว่าการแสดงของตะวันนาคืนนี้คงจะแย่แน่ๆมันจะพลิกฟื้นเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ใช่เย่เฉินยิ้มแล้วพูดว่า เธอกลับมาแล้วและอาจจะกำลังคุยกับครอบครัวมิตซุยอยู่ข้างนอก ไม่ต้องห่วงการแสดงคืนนี้จะดำเนินต่อไปตามกำหนดแน่นอน